ครับอัสสลามุอะลัยกุมก่อนที่เราจะเรียนนะครับขอให้เราอ่านดุอาก่อนนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบะนาฟตะฮ์บัยนะนาวะบัยนะกอมินาบิลฮัก ค็อยรุลฟาติฮีน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อามีน โอเค Copy ได้ไหมวะเช็คสกรีนอยู่ ใครเคยทำข้อนี้ได้ยัง อาชิระเคยได้ยังข้อสี่ ยังนะ ใครเคยทำก็ลองบอกคำตอบมาได้เผื่อไม่ตรง เขาว่ากำหนดให้ x เนี่ยเท่ากับดิดๆแล้วก็ y เท่ากับดิดๆแล้วก็จงหาค่าของ ดิดๆ โอเค แสดงว่าค่อยหาค่าของนี้นะ ของ จะไม่มีแล้วดิดๆละตัวละ 3y กำลังสองลบ 5 xy แล้วก็บวกกับ 3x กำลังสอง อันดับแรกนะที่เราควรสังเกต x y x y จะเป็นเท่าไหร่ x คูณ y ถ้าใครสังเกตจะมองออก x y จะเป็นเท่าไหร่1ปะ ก็ลองเอา x กับ y เนี่ยไปคูณกัน พอเอามาคูณอ่ะดูนะสมมติไปเอา x กับ y ไปคูณใช่ปะ เนี่ย ดูนะก็ ด้านล่างก็ตัดกับด้านบนของ y ด้านล่างของ x ก็ตัดกับด้านบนของ y แล้วก็ด้านล่างของ y ก็ตัดกับด้านบนของ x ตัดหมดก็เหลือ1อันดับแรกก็ควรสังเกตได้แล้วว่าอันนี้เป็น1แสดงว่าค่าที่เขาต้องการหาจริงๆคือค่า 3y กำลังสอง 3x กำลังสองบวก 3y กำลังสองแล้วก็ลบ5ค่านี้เองที่เขาต้องการหา หน้าที่เราคืออะไรเขาบอกว่าต้องการ x กำลังสองใช่ปะ ก็บางคนก็เรามี x แล้วจะยากอะไรก็เอา x ไปกำลังสองสิครับ อะไรมานี้ใช่ไหม แต่ขอบอกก่อนนะสมมติว่าเราเอา x ยกกำลังสองลองดูนะ เราเอาพอเราเอา x ยกกำลังสองใช่ปะ มันก็ต้องยกกำลังสองทั้งสอง ทั้งเศษแล้วก็ส่วน แล้วก็เราก็ต้องแยกอีกหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแล้วก็ตอนบวกสองหน้าหลังมันก็จะติดรูทเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู พอเราแยกใช่ไหมจะเป็น x กำลังสองมันจะเป็นรูทสามบวกรูทสองอันนี้ทำ x อย่างเดียวนะ จะได้รู้ว่าวิธีนี้ไม่ work สามลบรูทสอง กำลังสองเนาะ แล้วก็แยกเป็นด้านบนก็กำลังสองด้านล่างก็กำลังสองตามสมบัติเลขกำลังก็เป็นหน้ากำลังสอง3บวก2หน้าหลังเป็น6บวกหลังกำลังสองเป็น2ส่วนด้วย ตัวหลังต่อก็คือหน้ากำลังสองเป็น3แล้วก็ถ้าเครื่องหมายลบก็ใช้ลบลบ2หน้าหลัง บวก อะไรเอ่ย บวก หลังกำลังสองหลังกำลังสองก็คือ2พอบวกเสร็จก็เป็น5บวกกับ2รูท6แล้วก็ อะไรเอ่ย อะไรครับ ลบ2หน้าหลังบวกหลังหลัง2โอเคน่าจะถูกไปต่อ5ลบ2รูท6เห็นปะเห็นปะทันไหม แล้วก็เราเคยเรียนเรื่องนี้ปะสมมติเนี่ยตรงนี้ก็เราก็ต้องรู้อีกหนึ่งประเด็นเนี่ย การแยกรูทที่มีกำลังสอง เรื่องนี้แบบน้องรหัสพี่เคยทักมาเนาะเรื่องนี้ จำได้ จำได้ไหม แต่ไม่ใช่อันเนี้ยแบบง่าย ก็จะแยกเป็นรูทสองตัวนะ สังเกตว่าวิธีนี้ ยุ่งยากนะ ยุ่งยากไหมวิธีนี้ แต่จะทำต่อนะทำต่อ6ตรงนี้6ตรงนี้ทำไงต่อ6 6เกิดจาก3คูณ2ใช่ไหม แล้วก็ เราดูตรงนี้ดีๆนะ อันนี้จำไปเลยนะ สมมติว่าเรามี เขาเรียกว่าไง ตอนยังไง มันต้องบวกกัน ได้5คูณกัน ได้6ก็ในที่นี้อะไรคูณกันได้5บวกลบกันได้5บวกกันได้5แล้วก็คูณกันได้6 3กับ2ใช่ไหมเราก็แยกเป็น3 2ยุ่งยากยุ่งยากเอาใหม่เอาใหม่เราทำส่วนต่อนะ เดี๋ยวก่อนอันนี้ต้องเป็นบวกนะเพราะว่าเบทำอันเบคูณอันผิด เราต้องทำอันด้านบนก่อน ทำเศษก่อนทำเศษก่อน ก็อะไรเอ่ยบวกกันได้5คูณกันได้ในรูทก็คือ6ก็คือ3กับ2บวกกันได้5คูณกันได้ในรูทเราก็แยกเป็นแบบนี้ อะไรเอ่ย โอ้เด็กห้องนี้เจอบ่อยนะขึ้นบ่อยจัง ก็เอาตัวล่างต่อตัวล่างต่อตัวล่างคืออะไร คูณบวกกันได้5แล้วก็ คูณกันได้6ก็3กับ2เหมือนกัน บวกกันได้5คูณกัน ไม่ใช่เป็น3 ลบ 2ลำดับถัดจากนี้ทำอะไรต่อ conjugate ต่อ นั่นแหละเริ่มยาก conjugate ต่อ conjugate ยังไงต่อก็ ตัวล่างเนาะ conjugate ตัวล่างโดยการกลับเครื่องหมายของตัวล่างไป ตัวล่างก็จะเหมือนกันเนาะก็ต้องใช้สูตรอีกเนี่ย ใครไม่ใช้สูตรก็ต้องกระจายทีละตัวเนาะ ถ้าเห็นมันว่ามันเหมือนกันก็ มันก็เหมือนกับยกกำลังสองตัวบนเหมือนกับยกกำลังสองก็เป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวก หลังกำลังสองก็ส่วนด้วย อะไรเอ่ย ส่วนด้วยหนึ่ง อันนี้คือด้านล่างคือผลต่างละด้านล่างที่จริงต้องเขียนแบบนี้นะรูทสามกำลังสองลบกับรูทสองกำลังสองเพราะว่าเป็นผลต่างกำลังสอง สุดท้ายมันก็ตัดรูทสองจะตัด ก็สามลบสองก็จะได้หนึ่งนะ ก็ทั้งก้อนนี้ก็เลยเป็นหนึ่งเป็นสามบวกสองรูทหก ก็บวกสองแล้วก็ส่วนหนึ่ง สามอันนี้เท่ากับห้าบวกกับสองรูทหก แสดงว่าอะไรเอ่ย x กำลังสองของเราจะได้ห้าบวก สองรูทหกแต่เราต้องการอะไรอีกต้องการ y กำลังสองอีกอันนี้แหละบรรลัยละ เข้าใจปะ อันนี้บรรลัยละ แสดงว่าเราต้องทำแบบนี้อีกรอบนึง ใครไม่เบื่อบ้างทำแบบนี้อีกรอบนึงอันนี้ได้แค่ x กำลังสอง แสดงว่าวิธีนี้ไม่ work ใช่ไหม ถ้าเราทำอีกตัวหนึ่งก็อาจจะทำ y ตรงนี้ต่อเนี่ยบางคนก็แบ่งสองก็ทำ y กำลังสองต่อ เท่ากับ y กำลังสองเท่ากับ เท่าไหร่เท่ากับ รูทสามลบรูทสองแล้วก็ รูทสามบวกรูทสอง กำลังสองอีก ก็ทำเหมือนเดิมถ้าใครอยากได้สุดท้ายน้องก็ได้แบบนี้ น้องก็ได้ y กำลังสองตรงนี้ทำเหมือน x กำลังสองเลยน้องก็ได้ ดืดๆตรงนี้ ไหนวะ อะไรสีเหลืองกับบรรทัด ฮะ จริงปะ 2.2 ถ้าสุดท้ายเดี๋ยว อะไรนะ เหมือนกันตรงไหน ไม่มีตรงไหนมีส่วนหนึ่ง5 ลบ 2 รูท 6มันได้1 5 ลบ 2 รูท 6มันได้1ไม่ อ๋อ เดี๋ยวเช็คแป๊บนึงเช็คต้องเช็คก่อน ก่อนที่เบย์จะสอนเบย์ทำมาหมดแล้วเนาะเบย์ทำมานานแล้วจริงด้วยวะไปดูดิ ถูกเว้ยถูก เดี๋ยวก่อนนะ x ของเราจะเป็น5 บวก 2 รูท 6อ๋อคือ x อ๋อ5 บวก 2 รูท 6ถ้า x กำลังสองเดี๋ยวกันนะ โอเค ดีที่มีคนแย้ง โอเคดีที่มีคนแย้ง เอาใหม่ เอาใหม่เขินเลยพี่ เขินเลยรอบนี้เดี๋ยวดูว่าผิดตรงไหน มันแยกแบบนี้ไม่ได้เหรอวะ ตรงนี้ ฮะ ฉันแยกผิดตรงไหน อ๋อโอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเค รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลบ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 เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เขียนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รู้แล้ว รู้แล้วเนี่ย5จะเป็น5บวก2รูท6ส่วนด้วย3ลบ2 5 5ลบ2รูท6การที่ใช้สูตรเมื่อกี้ได้ลืมบอกนะต้องมีรูท ตัวแรกนำมาก่อน แล้วก็ ต้องมี a สมมติตรงนี้เป็น5การที่ใช้สูตรนี้ได้ไม่ใช่5 เนี่ย การที่ใช้สูตรเมื่อกี้ได้นะเอาใหม่เอาใหม่ ว่าแล้วทำไมแบบอยู่ดีๆแยกเป็นรูทเฉยเลยเนี่ยต้อง คูณกันบวกลบกันบวกกันได้5แล้วก็ คูณกัน ได้ ได้6ก็คือ3กับ2นะ แสดงว่าอะไรเอ่ยแสดงว่า เราก็ใช้อันนี้ไม่ได้เพราะว่าของเราเนี่ยไม่มีรูทนำหน้ามาก่อนถูกปะ พอไม่มีเราก็ใช้ไม่ได้อันนี้เก็บไปใช้ข้ออื่นมันจะมีเก็บไปใช้ข้ออื่น เก็บไปใช้ข้ออื่นนะแสดงว่าเราต้องทำไงเอ่ยตรงนี้เราก็ต้อง conjugate นะก็เป็น5บวก2 root 6ส่วนด้วย5ลบ2 root 6 conjugate ไป conjugate เป็น5บวก2 root 6 5บวก2 root 6 conjugate ไปก็ได้เป็น ด้านบนนะด้านบนจะเป็น ด้านบนก็เป็น r กำลังสองสมบูรณ์นะก็เป็นหน้ากำลังสอง บวก2บวก4 r บวก20หน้าหลังบวก หลังกำลังสอง แล้วก็ส่วนด้วย5ลบด้วย อะไรเอ่ย อย่างนี้ปะ ได้ไหมเอ่ยอย่างนี้ปะ ค่ามันดูแปลกๆนะวะ49บวกกับ20 root 6ลบ สังเกตว่าแปลกๆไหม ใครไม่สังเกตว่ามันแปลกๆบ้าง มันยกกำลังสองแต่ได้เอ่ย แต่ติดลบ เป็นไปได้ยังไงก่อน ยกกำลังสองแต่ติดลบ แสดงว่าอะไรเอ่ยวิธีนี้ไม่ work ใช่ไหมยกกำลังสองจะติดลบได้ไงก่อน แสดงว่าวิธีนี้ไม่ work ที่ทำวิธีนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าจะบอกว่ามันไม่ work แต่ทำแล้วทำผิดเมื่อกี้ เฮ้ย โอเควิธีนี้ work ไปต่อ เฮ้ย ไม่มีใครบอกฉันเลยอ่ะ ด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าต้องเป็น25นะ น่ารักมากหนึ่ง แสดงว่า x กำลังสองของเราก็จะเป็น49บวก20 เฮ้ย นั่นแหละ x กำลังสองเราได้แบบนี้ใช่ไหม พอเราต้องการหา y กำลังสองก็ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม y กำลังสองก็เอา root สามลบ root สอง ส่วนด้วย root สามบวก root สอง กำลังสองเหมือนกันนะทำมันก็จะได้ค่า y กำลังสอง ค่า y กำลังสอง ทำมันก็จะได้ค่า y กำลังสองพอเราได้ค่า y กำลังสองเสร็จเราก็ไปแทนในนี้ เราก็จะได้คำตอบ แต่ ที่เบบอกไม่ work เพราะอะไรเอ่ยเพราะว่าเราต้องยกกำลังสองก่อนแล้วถ้าคน ใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ไม่แม่นเนี่ย มันจะเพี้ยนแบบแบเมื่อกี้ใช้อาจจะลืมยกกำลังสองบ้าง อาจจะทำสูตรผิดบ้าง แสดงว่ามันไม่ work วิธีนี้ใครจะทำก็ได้นะแต่แบไม่แนะนำนะ เจอนะเอาใหม่ แสดงว่าวิธีที่เบแนะนำก็คืออะไรเอ่ยอันดับแรกหาค่า x pure ๆก่อน ถ้ามันเป็น root เราก็ต้องอะไร conjugate มันนะ สักครู่นะสักครู่นะขอให้จบข้อนี้ เราก็ต้อง conjugate นะ conjugate โดยการ คูณตัวส่วนนะแล้วก็กลับเครื่องหมาย คูณตัวส่วนแล้วก็กลับเครื่องหมายก็จะได้เป็น ด้านบนก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์เหมือนเดิมนะเพราะว่าเป็น เหมือนกันทั้งสองตัวก็หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง ส่วนด้วย หนึ่งนะจะไม่โชว์แล้วเพราะว่าหนึ่งมายังไง แล้วก็ยังไงเอ่ย x เท่ากับ5บวก2เดี๋ยวก่อนนะมันก็วนมาที่เดิมไหม ใช่ไหมเราก็ได้5บวก2 root 6ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนอันเมื่อกี้เราวนมาที่เดิมปะ ใช่เราวนมาที่เดิมด้วย แสดงว่าไงเอ่ยพอเราได้ x เสร็จ แล้วก็เอา x ไปยกกำลังสองต่อ เอา x ยกกำลังสองต่อเป็นหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองแล้วได้ x ยกกำลังสองแล้ว วิธีนี้อาจจะสั้นกว่านะเพราะว่าเราไม่ต้องยกกำลังสองเนี่ยดูนะวิธีนี้เราต้องยกกำลังสองสองตัวใช่ไหมตรงเนี้ย ก็ต้องใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ทั้งเศษแล้วก็ส่วนแล้วก็เอายุบกันอีกเอามายุบกันเสร็จแล้วก็ conjugate ต่อ conjugate เสร็จแล้วก็ต้องเอามาบวกกันก็จะได้คำตอบ แต่วิธีนี้ที่เบกำลังนำเสนอเรา conjugate ปุ๊บ เราได้ค่า x เราก็ยกกำลังสองค่า x เราก็ได้ค่าที่เราตามหาก็คือ x กำลังสองจะเป็น49บวก20 root 6 แล้วก็อะไรเอ่ยหา y กำลังสองต่อ วิธีเหมือนกันนะ y กำลังสอง โดยการเอา y เนี่ยมา conjugate ก่อน root สามลบ root สอง ส่วนด้วย root สามบวกด้วย root สอง ก็ conjugate ค่า y เนาะ conjugate ไปโดยการกลับเครื่องหมาย ส่วนเนาะกลับเครื่องหมายส่วน ลายมือไม่สวยนะตอนนี้ ก็ด้านบนก็ใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์เหมือนกันเพราะว่าค่ามันเหมือนกันโดยใช้อะไรหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง หน้าหลังที่มาของรูทหกน่าจะรู้นะรูทคูณกันก็เอา ตัวในรูทมาคูณกันแล้วก็บวกกับหลังกำลังสองส่วนด้วย หนึ่ง นี่คือ y กำลังสอง y กำลังสองของเราก็จะเป็นไม่ใช่อันนี้คือ y อย่างเดียว ส่วนด้วยห้าลบกับสองรูทหก อันนี้คือ y เนาะ ต้องการ y กำลังสองก็ยกสองให้มันนะยกสอง ก็ยกกำลังสอง y ไปเนาะก็เป็นหน้ากำลังสอง ลบ สองหน้าหลัง บวก หลังกำลังสอง ใครไม่ทันบ้างบอกได้นะไปสอนเร็วๆนะเพราะว่าเวลาเราหมดแล้ว เป็น49ลบกับ20รูทหก ได้ เป็น49บวก20รูทหก ใช่ป่ะแต่สิ่งที่เขาต้องการตามหาคืออะไรเมื่อกี้ที่เบบอกก็คือ 3x กำลังสอง บวก 3y กำลังสองแล้วก็ ใครเห็นว่า3เนี่ยสามารถดึงตัวร่วมได้นะเป็น 3x กำลังสองบวก y กำลังสอง ลบ5ก็ x กับ y มาบวกกันก่อนบวกกันในหัวเลยนะก็จะได้เป็นอะไรเอ่ยดูนะอันนี้คือค่าของ x อันนี้คือค่าของ y พอเราเอามาบวกกันใช่ไหมค่าที่ติดรุ่นอ่ะจะตัดกัน ใช่ป่ะพอเอามาบวกกัน แสดงว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองของเราจะเป็น49บวกกับ49จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย90 98ก็เป็น3คูณกับ98ลบด้วย5 3คูณกับ98จะได้เท่าไหร่ อัน100คูณ3ลบ6นะ ก็เป็น294ทันไหม ก็เป็น5แล้วก็เป็น289คือคำตอบสุดท้าย มีคนน่าจะได้ก่อนแบนนะวันนี้แบนมึนนะ โอเคไหม วันนี้แบนมึนนะวันนี้ ใครไม่ได้แบบนี้บ้าง ส่วนใครที่จดเสร็จแล้วเนาะก็ ไปเรียนวิชาถัดไปได้เลยเนาะ แล้วก็ฝากข้อ7นี้เคยทำแล้วเนาะใช่ไหมเบอาชิระเบเคยทำแล้วยังข้อ7น่าจะเคยทำแล้ว ข้อ7นะน่าจะเคยทำแล้วทำในส่วนของ การสอนอะไรนะ พื้นที่ผิวอะไรเงี้ยการสอนการหาพื้นที่ ข้อ7แล้วก็พรุ่งนี้เราจะทำข้อ8กันต่อนะ โอเคใครทำเสร็จแล้วก็สามารถ เคลื่อนทับได้เลยครับ สำหรับวันนี้ครับ คอมพิวเตอร์ศาสตร์สวัสดีครับ